สวัสดีนะครับผมมาวันนี้ผมก็จะมาแจก เน็ตฟรีของวันทุกคนนะครับ หรือว่า AIS นั่นเองนะครับอ่ารหัสที่หนึ่งก็ดอกจัน ใจเย็นนะครับใจเย็น อ่าจันห้าห้าศูนย์ ดอกจันสามหนึ่งสามนี่นะครับสี่เหลี่ยมเลยนะครับอ่านี่ครับเป็น ห้าร้อย เอ็ม บี นานหนึ่งวันนะครับผมอ่า ต่อไปก็ดอกจัน อะไรเนี่ยหนึ่งเก้าเก้า ดอกจัน ห้าสี่เหลี่ยมอ่านี่นะครับ นาน หนึ่งวันห้าร้อย เอ็ม บี นะครับอ่ารหัสที่สามเลยนะครับผม อ่าดอกจัน ห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามหนึ่งสี่ สี่เหลี่ยมอ่านี่นะครับผม ห้าร้อย เอ็ม บี ระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับผมอ่าใช้กันได้นะครับ ได้ทุกคน ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เจ็ดสามหนึ่งศูนย์นะครับอ่าสี่เหลี่ยมนะครับ อ๋อนี่นะครับรหัสที่สี่ไปรหัสที่ห้ากันเลยครับดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันสามศูนย์สี่เหลี่ยมอ่าไปรหัสที่หกกันเลยครับผมใครที่ใส่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ กันห้าห้าศูนย์ ดอกจันสามศูนย์ ดอกจัน หก หกเจ็ดนะครับผม หกเจ็ดสี่เหลี่ยมอ่านี่นะครับ ก็ รหัสที่หกไปแล้วนะครับรหัสที่เจ็ดกันเลยครับ รหัสที่เจ็ดก็ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับดอกจัน ห้าศูนย์หกสามสี่เหลี่ยมอ่า ไปรหัสที่แปดกันเลยครับผม อ่าดอกละ รหัสที่แปดนะครับ อ่าดอกจัน สามหกศูนย์นะครับอ่าสิบหกกิกนั่นอ๋อไม่ใช่สิบหกกิกนะครับขออภัยนะครับหนึ่งกิกนะครับ ระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับผมอ่า ต่อไปก็ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับดอกจันเจ็ดแปดแปดนะครับอ่า อ่าแล้วก็ ดอกจัน สี่สองศูนย์แปดสี่เหลี่ยมอ่านี่นะครับ สองกิกระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับผมอ่า ไปรหัสต่อไปกันเลยครับ ดอกจันเจ็ดแปดแปดดอกจัน สี่สองศูนย์เก้าสี่เหลี่ยมนี่นะครับอ่า สองกิกนะครับสองกิก ระยะการใช้งานหนึ่งวัน ต่อไปนะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า สี่เหลี่ยม สองกิกกะไบต์นานเจ็ดวันนะครับผมอ่าต่อไป ก็ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดสอง สี่ห้านะครับสี่เหลี่ยมนะครับอ่าหนึ่งกิกระยะการใช้งานเจ็ดวันนะครับผมอ่า ต่อไปกันเลยครับอ่าดอกจันเจ็ดแปดแปดนะครับเจ็ดแปดแปดดอกจัน สี่สองหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมอ่าหนึ่งกิกนะครับนานเจ็ดวันอ่า ต่อไปดอกจันเจ็ดแปดแปดดอกจัน สี่สองหนึ่งศูนย์อันนี้เอาอย่างวะ ขออภัยนะครับ เอาแล้วครับอ่ะ จันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ จันเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งหกศูนย์สี่เหลี่ยมนี่นะครับมาสองกิกนะครับผมนานระยะการใช้งานเจ็ดวันนะครับ ต่อไปรหัสต่อไปเลยดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เจ็ดศูนย์ห้า สี่เหลี่ยมนะครับผมอ่ะ สองกิกะไบต์ ระยะการใช้งานเจ็ดวันนะครับผมอ่า ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับอ่าดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดสามศูนย์แปดนะครับเจ็ดสามศูนย์แปด แปดศูนย์เอาเริ่มเลอะเลือนแล้วครับสองกิกระยะการใช้งานเจ็ดวันนะครับผม อ่าดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดศูนย์ศูนย์สี่สี่เหลี่ยมนะครับอ่าสองกิกระยะการใช้งานเจ็ดวันนะครับผมต่อไปก็ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ สามแปดเก้าศูนย์นะครับ อ่า สองกิกระยะการใช้งานเจ็ดวันนะครับผมอ่าต่อไปก็ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ ดอกจัน แปดแปดสี่เหลี่ยม หนึ่งกิกนะครับระยะการใช้งานสามสิบวัน ต่อไปเลยนะครับดอกจันเจ็ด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 สี่เจ็ดนะครับอ่า เจ็ดสี่เจ็ดสี่เหลี่ยม หนึ่งกิกระยะการใช้งานสามสิบวันนะครับผมต่อไปดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสองเจ็ดนะครับ เจ็ดสองเจ็ดสี่เหลี่ยม หนึ่งกิกระยะการใช้งาน สามสิบวันนะครับผมอ่าต่อไปก็ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เก้าศูนย์ห้าแปดนะครับ อ่าสี่เหลี่ยมนะครับนี่นะครับ สิบกิกนะครับผมระยะการใช้งาน สิบวันนะครับอ่าต่อไปดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์สองสองสี่เหลี่ยมนะครับอ่า สิบหกกิกะไบต์นะครับระยะการใช้งานสี่เดือน อ่า ไปรหัสต่อไปกันเลยนะครับรหัสต่อไปก็ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าศูนย์สามสองนะครับอ่า อ่าก็จบลงไปแล้วนะครับแจกเน็ตฟรีวันนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ